ทับเบิกนะฮะ เราอยู่กันที่ภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์นะ นี่เอาบรรยากาศที่เรากำลังอยู่บนภูทับเบิก นั่งจิบกาแฟกันอยู่นะครับ แล้วก็เป็นบริเวณที่เป็นจุดเช็คอินนะครับ มีเมฆหมอก ชมบรรยากาศชมความสวยงามของธรรมชาติบนภูทับเบิกนะครับ แล้วก็มีจุดถ่ายรูปสวยๆ บางคนบอกชอบไปทะเลนะครับ แต่ไปทะเลไม่มีภูเขานะครับ ไม่มีหมอก มีแต่ปลาปิรันย่า แต่ถ้ามาภูทับเบิกเนี่ยมีหมอก มีต้นกล้วยนะ ไปทะเลไม่มีต้นกล้วยนะ บรรยากาศเนาะยามเช้าๆ เราก็มานั่งจิบกาแฟนะครับ อันนี้จะเป็นช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ วันที่ 1 สิงหาคม เมื่อวานหลายท่านก็สมหวังนะครับ วันหวยออก ดูบรรยากาศแล้วกันนะ ข้างล่างนั้นจะเป็นถนนเป็นรถที่เขาวิ่งเนี่ย ส่วนเราก็มานั่งจิบกาแฟนะครับ กาแฟร้อนๆเนาะ เป็นช่วง2วันหยุดสุดท้ายนะครับ ของกลางปีเลยนะ หลายท่านก็มีโปรแกรมมาค้างคืนที่นี่อีก1คืน ก็คือคืนวันที่1สิงหา หรือบางท่านก็อยู่ต่อจนถึงวันที่2สิงหา แต่ว่าเรามาอยู่เมื่อคืนวันที่31กรกฎาคมแล้ว วันนี้ก็เข้าสู่วันที่1สิงหาคมแล้วนะ เข้าสู่เดือนของวันแม่ แล้วก็ที่พักบนภูทับเบิกเนี่ยวัน 10 11 12เนี่ยน่าจะเต็มหมดแล้วนะ ช่วงวันหยุดยาว3วัน ไม่ใช่หน้าหนาวนะแต่เป็นช่วงแบบน่าจะเป็นกลางพรรษาหน้าฝน จะเข้าพรรษาหน้าฝนนี่มันบรรยากาศก็ยังดีนะ ถ้ามาหน้าหนาวนะครับ ไม่รู้ว่าจะหนาวขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาหน้าหนาวอีกครั้งหนึ่งครับ เนาะ จุดถ่ายรูปสวยๆนะครับ ข้างบนก็จะเป็นที่พักนะครับก็จะจับจองที่พักจาก จุดที่เราไปพักนั้นเรา มันหมอกเต็มเลยนะมองอะไรไม่เห็นเลย เราก็เลยลงมาอยู่ตรงจุดนี้นะมากินกาแฟสดๆนะ ส่วนข้างล่างเนี่ยท่านมองเห็นเป็นหลังคานะครับแล้วก็มีถนนรถวิ่งขึ้นวิ่งลงมาตลอดแล้วก็สีขาวๆที่อยู่บน หลังคานั้นก็คือเมฆหมอกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อะไรครับ จุดที่เรานั่งกินกาแฟกันอยู่นะเราก็จะอยู่มุมนี้ให้ท่านได้ดูนะ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูทับเบิกนะ บรรยากาศบนภูทับเบิกมองจากภูทับเบิกลงไปข้างล่างนะครับ ต่อไปเราจะซื้อของฝากด้วยนะเป็นมะขามแช่อิ่ม นะ ดูทิวเขา หมอก เนาะ เป็นความสวยงามของธรรมชาติที่ หลายๆคนมีโอกาสมาในช่วงวันหยุดก็มาแวะพักผ่อนกัน เราจะนั่งกันอยู่ตรงนี้อีกสัก4 ชั่วโมง
แต่ก็
ก่อน กาแฟยังไม่หมด
ฝนตกแล้ว
ฝนตกจะได้เปียก
โอนไปข้างนอก
ใครเป็นแบบสายถ่ายรูปนะก็ต้องเตรียมกล้องเตรียม prop อะไรมาถ่ายเองนะจะได้ไม่เดือดร้อนคนอื่น ไอ้บรอ เราอยู่ตรงไหนวะทำไมเขาไปอยู่ตรงนั้นได้วะ
ไหน
นู่นทางนู้น
ของเราอยู่นู่นน่ะ
จริงไหมนะ
เออ
เหรอ
ของเราอ่ะอยู่นู่น
เราลงมาเร็วจัง
น่าสา
จริงเหรอ
เออน่ะน่ะน่ะ น่ะสาม
สามกระโจมนะ
กระโจม
เราอยู่สูงใช่ปะ ไม่จริงไหมนะ ไม่ใช่เราอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่นี่ นู่นเขาไปปักกันอยู่ตรงนู้นเนาะ เราเกือบ
ถนนออนไลน์อยู่ตรงนู้น
พื้นที่ว่างๆเขาทำอะไรกันครับเขาก็น่าจะทำการเกษตรกันนะ ปลูกนู่นปลูกนี่กัน เป็นพืชผัก ในเมืองหนาวครับ คืออยู่บนเนี่ยมัน ไม่เห็นแสงแดดเลยนะครับก็ยังงงเหมือนกันเนาะ มีแต่ความเย็นสายลมเย็นๆนะ มีหมอก มีไอน้ำมีสายฝน เหมาะกับการมาพักผ่อนอ่านหนังสือเขียนหนังสือนะ แล้วก็จับมันตรง
อย่างใหญ่
ดู 1,000 คน ท่าน ยังไม่เคยมาก็มาเด้อ ใครมาแล้วก็มาใครยังไม่เคยมาก็มา เดี๋ยวเราจะมาอีกทีหนึ่งนะครับ ผู้ติดตามเราบอกติดใจนะครับ
อะไรโอ้หนาว
ภูบ่สูงแต่ว่า เดี๋ยวเราจะต้องไปแล้วเพราะว่าลมมันแรงแล้วเนาะ เรายุติการถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ